คนที่ถือพานนะครับมอบโฉนดจะอยู่ด้านหลังเรานะครับเดี๋ยวประธานจะหยิบนะครับหยิบมานะครับหยิบ
ซ้อมทำพิธีรับมอบครับผม
อ้าว ออโต้มาตรงนี้ก่อนออโต้มาก่อนแป๊บหนึ่งพี่เก่งพี่บุญชูครับเชิญเลยเชิญมาเป็น
ซ้อมทำพิธีรับมอบครับผม
ร่วมหนึ่งครับร่วมเป็นประธานให้หน่อยที่จะมอบโฉนดนะฮะ นะครับ เหลืออีกสองท่านครับ ด้วยความรวดเร็วนะฮะเครื่องเสียงเราเพิ่งดัง เหรอ หมายเลขหนึ่ง เมื่อผมตื่นกว่าครับไมค์ขาดนี้เรียบร้อย นะครับตัวอย่างที่เราอันนี้คือ ประธานนะครับกับหัวหน้าส่วนราชการนะครับจะยืนตรงสีขาว ทีนี้นะครับหมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่งลุกขึ้นมาเลยนะครับลุกขึ้น เดี๋ยวพี่ชัยพลจะพาไป เอาซ้อมก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ เอาขาดคนหนึ่งขาดคนหนึ่ง นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะเราจะเข้าไปอยู่ด้านขวามือนะครับขวามือ เนี่ยนะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะพาลุกเองนะครับลุกขึ้นไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 จน10ครับครบแรกนะครับ10ท่านแรกนะครับ พอ โฉนดพร้อมต้นไม้นะครับเดี๋ยวจะต้นไม้ด้วยนะต้นไม้อยู่ด้านหลังนะครับ เป็น น้องถือพานนะครับน้องถือพานรับลงทะเบียน
สุเบิร์ต
ครับผม
แป๊บหนึ่งขอ เช็คใบประธานให้แน่นอนก่อน กับผม นะครับพร้อมหน่วยงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สำนักงานการปฏิรูปเพื่อเกษตรกรรมขอสืบสานพระปณิธานด้วยความ จงรักภักดีสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาติพร้อมใจดำเนินโครงการมอบโฉนดเพื่อการเกษตรจำนวน 72,000 ฉบับเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ขอถือโอกาสนี้ร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านที่ รับมอบโฉนดเพื่อการเกษตรของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม เพื่อให้เกษตรกรสามารถนำไปต่อยอดในการเข้าถึงโอกาส ให้บริการของภาครัฐโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้เพิ่มมากขึ้นเกษตรกรได้มีทางเลือกในการพัฒนาที่ดินและพัฒนาอาชีพของตนเองเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยิ่งยืน ในโอกาสนี้ขอให้พี่น้องเกษตรกรได้ทำประโยชน์ในที่ดินด้วยตนเองให้เกิดประโยชน์สูงสุดขอฝากพี่น้องเกษตรกรช่วยปลูกต้นไม้มีค่าในแปลงที่ดินไม่น้อยกว่า ไร่ละ20ไร่ละ10 ตัน เพื่อให้เป็น
Check 1 2 2 2 2.
นโยบายของสปก โอเคนะครับ อาจารย์โอเคยังครับ โอเคครับโอเคนะครับอ่ะเชิญเพื่อนต่อได้ครับ
พี่หลวง ไม่ลอยไม่
ซ้อมรับมอบครับผม
ได้ ฐานอ่อนเปลี่ยนฐานไปแล้วนะพี่จะหมดฐานแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมเรียนเชิญบุคลากรสปกแป๊บหนึ่งครับไม้ครบก่อนแป๊บหนึ่งมายืนให้ผม10 ท่านก่อนเร็ว
ซ้อมรับมอบโฉนดที่ดินครับผม
นะ
ทดสอบทดสอบเอาอาจารย์ ทดสอบตัวใหม่ที่ลากมาเมื่อกี้จะเป็นไมค์ของผู้กล่าวรายงานครับอาจารย์ครับ
สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ได้รับพระราชทานที่ดินทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ จากพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเพื่อแก้ไขปัญหา ที่ดินทำกินให้กับประชาชนผู้ยากไร้ เนื่องจากประชากรส่วนใหญ่ของประเทศไทย มีอาชีพทำการเกษตร โดยปัจจุบันสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม มีที่ดินพระราชทานในเขตปฏิรูปที่ดินจำนวน 5 จังหวัดประกอบด้วย จังหวัดฉะเชิงเทรา นครปฐม นครนายก ปทุมธานี และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปีพุทธศักราช 2520
พี่มดพอ เดี๋ยวค่อยซ้อมพี่เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะ <laughs> เพราะเวลาเรามีน้อยนะครับอ่ะพี่หลวงนำไปครับหมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่ง อ่ะพอคนแรกลุกปุ๊บเดินตามเลยนะเอาลุกเลย เอากระเป๋าวางไว้ก่อนอ่ะพี่หลวงพัก ไม่ฮะหนึ่งคนเดียว ฮะ ไม่แกไม่เป็นผู้นำแกบอกว่าขอเป็นผู้ตามก่อนไม่เป็นไรแกป้าแกเลย ไม่เป็นไร นะครับไม่เป็นไร อ่ะนั่ง
เอาเดี๋ยวผมจะซ้อมนะซ้อมจริงรอบเดียวนะถ้าใครไม่คุณทำไม่ได้เนี่ย เราก็จะสับสนเลยนะเดี๋ยว จะขึ้นทีละ10 คนเพราะว่า แขกผู้มีเกียรติเนี่ย ต่อหนึ่งรอบ เราขึ้นลำดับแรกนะครับเดินตามผม แล้วไปอยู่ขั้นจากคนที่หนึ่งนะครับแล้วก็ขั้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบ10พอรับเสร็จถ่ายรูปเสร็จ คนแรกเดินนำมาก่อนนะครับ ไม่ใช่คนท้ายมาถึงมานั่งเลยไม่ใช่นะต้องเดินวนนะครับเอาทำตามเอา
เอาอะไรครับ ลุกขึ้นลุกขึ้นเลยครับลุกขึ้นเดินตาม เดินตามเหมือนเป็ดนะครับเวลาเดินตาม ลูกเป็ดเดินตามแม่นะฮะเดินตามแบบนั้น คนเลยคน มา9 10ลุกเลย แล้วทีนี้ ผมขออีกคนหนึ่งนะครับพอทางนี้ลุกทางนี้เดินมาเดินไปรอทางนู้นเลยครับลุกขึ้นเลยแม่ลุกขึ้นครับลุกขึ้น ไปรอเลยฮะเดินไปรอ ลุกเลยครับลุกขึ้นครับ ลุกขึ้น แม่ลุกหน่อย ทางนี้จะเดินไปรอ นะครับ พอรับเสร็จหมายเลขหนึ่งตีวนออกมา วนมานี้นะ กลับอันนี้แล้วทางนี้จะมีเจ้าหน้าที่พาเดินต่อมานะครับเราก็จะไปอยู่ตำแหน่งฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยว คน
เช็ค
รับมอบพี่ชู หัน พี่ชูทางนี้ครับมอบเลย มอบเสร็จแล้วจับโฉนดนะครับตั้งสวยๆนะ ตั้งโฉนดสวยๆพี่อโน พลทำอะไรต่อพลน้องพล พล
ครับผมครับผมขอบคุณครับผม
พุทธอยู่ข้างบนนะครับเป็นภาพที่สวยนะครับพุทธอยู่ข้างบน
ครับ
เมื่อรับเสร็จเรียบร้อย ทางนู้นเดินไปเลยฮะเดิน พลพาแม่เดินจากนี้ไปนู่นเลยนะครับเดินเอาตามเดี๋ยวจะให้พลเป็นคนนำ แม่เดินไปก่อนแม่เดินไปก่อน เออ สมองไม่เป็นไรพี่ ซ้อมทั้งวันน้องพี่น้องวันนี้อยู่ด้วยกันทั้งวันนะไม่เป็นไรฮะไม่สิ นะครับเอารับมอบต่อนะครับ
ครับผม คลิปนี้ก็พอ เป็นสังเกตครับผมซ้อมรับ มอบโฉนดที่ดินและก็ต้นไม้ครับผม
นะครับ รอบนี้รับต้นไม้ด้วยนะครับต้นไม้มือหนึ่งโฉนดมือหนึ่ง
ครับผมครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผม
ลองดูครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ